بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านครับ ความร่ำรวยเนี่ย เป็นสิ่งที่ใครๆก็ชอบ ทุกคน ปรารถนาอยากจะมีความร่ำรวย อยากจะมีเงินเยอะๆใช่ไหมครับพี่น้อง แต่ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะส่วนมาก ส่วนน้อยไม่เป็นแบบนี้แต่ส่วนมากเนี่ยจะเป็นแบบนี้ จะเป็นบุคคลที่รวยขึ้นมาแล้ว ห่างศาสนา หันหลังให้ศาสนา ไม่เอาศาสนา เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นแบบนี้ มุสลิมเนี่ยที่รวยเนี่ย เกิน100 ล้านเนี่ยมีจำนวนเยอะนะในประเทศไทย100 ล้านเนี่ย100 ล้านเนี่ยซะกาต 2.5% ซะกาตเท่าไหร่ครับพี่น้อง 2.5 ล้าน ต่อปีนะ 2.5 ล้าน ตีว่าง่ายๆนะ สัก10 คนนะเกิน100 ล้านเนี่ย10 คน ซะกาตเนี่ย ก็ต้องประมาณ25 ล้าน ถ้าคนเหล่านี้นะคิดวางแผนจ่ายซะกาตอย่างชัดเจน คนจนๆในประเทศเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์ลืมตาอ้าปาก ไม่ลำบากไม่ทนทุกข์อยู่กับความแรงแค้นในความเป็นอยู่ในอาหารการกินในเงินที่จะจับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่จำเป็น คิดง่ายๆ คือ ต่อไปนี้พี่น้อง เราควรอย่างยิ่งนะที่ชีวิตของเราไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยจะรวยขึ้นหรือเปล่านะ แต่ขอให้ตั้งใจว่า ฉันจะเป็นบ่าวที่รวยให้อัลลอฮ์รัก รวยให้อัลลอฮ์รักให้ได้ ผมอยากจะยกตัวอย่างนะครับถึงซอฮาบะห์คนหนึ่ง ที่คนคนนี้ รวยจนอัลลอฮ์รักรวยจนท่านนบีบอกว่าท่านน่ะ ถูกบันทึกชื่อว่าอยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์พูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ยพูดถึงตรงนี้แล้วขนลุก ซอฮาบะห์คนนั้นคือท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟ คนคนนี้เนี่ยอยากจะเล่าให้พี่น้องฟังเป็นอุทาหรณ์ว่ารวยอย่างเนี้ยอัลลอฮ์รัก และอัลลอฮ์รักแล้วเพิ่มอีกเพิ่มอีก เพิ่มจนกระทั่งแบบ มากมายมหาศาลจริงๆ คนคนนี้ตั้งแต่รับอิสลามนี่นะชื่ออับดุลเราะห์มานบินเอาฟเนี่ย ได้ตั้งกฎเกณฑ์ให้แก่ชีวิตของเขาเลยว่า ทรัพย์ที่ฉันมีอยู่เนี่ยหารสองแบ่งครึ่ง ฉันเก็บเอาไว้ครึ่งหนึ่งไปในหนทางของอัลลอฮ์ครึ่งหนึ่ง ตอนรับอิสลามเนี่ยทรัพย์ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะหารครึ่ง ยาอัลลอฮ์พี่น้อง มีประวัติศาสตร์บันทึกเอาไว้นะครับว่าท่านค้าขาย มีอยู่ครั้งหนึ่ง ได้กำไร ถึง 8,000 ดีนาร์ 8,000 ดีนาร์เนี่ยพี่น้องจำไว้นะ20 ดีนาร์เนี่ยเทียบเท่ากับทองคำ6 บาท 8,000 ดีนาร์เนี่ยก็เทียบเท่ากับทองคำนะทองคำที่หนักนะประมาณ 2,400 บาทโอ้โหพี่น้อง ท่านหารสองครับจาก 8,000 ตรงนั้นหารสองครึ่งหนึ่ง 4,000 ดีนาร์เทียบเท่ากับทองคำประมาณ 1,200 บาทจ่ายไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต่อมาท่านบริจาคม้า500 ตัวทีเดียวเลยพี่น้อง500 ตัวเนี่ย500 ตัวแบบครบชุดนะรวมทั้งที่รองนั่งบนหลังแล้วก็ อานครบชุดเลยแหละถุงใส่สัมภาระอะไรต่างๆ500 ชุด500 ตัว แล้ว มีประวัติศาสตร์บันทึกเลยนะคนคนนี้เนี่ย บริจาคอูฐถึง 1,500 ตัวพี่น้องรวมทั้งที่รองนั่งบนหลังอูฐแล้วก็ถุงใส่สัมภาระ ไม่มีใครในหมู่ซอฮาบะห์ที่ทำ บริจาคเสียสละได้ถึงขนาดนี้นี่เพียงครึ่งเดียวนะครึ่งเดียวที่ท่านตั้งใจว่าทุกอย่างที่ได้มาในชีวิตที่อัลลอฮ์ประทานริสกีให้แก่ข้าพระองค์ครึ่ง หนึ่ง ผมพูดแล้วจะร้องไห้พี่น้องครึ่งหนึ่งท่านบริจาคไปใน หนทางของอัลลอฮ์ รวยแบบนี้เนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารัก เอาเล่าต่อพี่น้อง มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านคนเนี้ยอับดุลเราะห์มานบินอัลฟเนี่ยปล่อยทาสถึง30คนในคราวเดียวกัน อัลลอฮ์เป็นที่น่าชื่นใจคนที่เป็นทาสดีใจอย่างมากที่เศรษฐีคนนี้เนี่ยซื้อพวกเขาจากความเป็นทาสแล้วก็ปล่อยให้เป็นไทย คราวเดียวกันนะ30คนพี่น้องเป็นเงินเท่าไหร่ มีอยู่ครั้งหนึ่ง น่าภาคภูมิใจมากๆซอฮาบะห์คนนี้ อับดุลเราะห์มานบินอัลฟ ได้นำกองคาราวานสินค้าจากประเทศซีเรียจากทางตอนเหนือ ของฮิญาซนะครับของคาบสมุทรอาหรับเนี่ย นำกองคาราวานจากซีเรียที่ยิ่งใหญ่มหึมา พี่น้อง พอมาถึงเมืองมะดีนะห์นี่นะกระหึ่มไปเลยเมืองมะดีนะห์ทั้งเมืองเนี่ยกระหึ่ม จะไม่กระหึ่มได้ยังไงอะพี่น้องอูฐทั้งหมด700ตัว พี่น้องลองนึกภาพดูนะว่า มีการขนสินค้าที่ยิ่งใหญ่รถคอนเทนเนอร์ใหญ่ๆนะ ที่พ่วงกันมาเนี่ย700ตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่ๆที่จะขนมายังที่เดียว คนติดตามต้องเท่าไหร่อูฐ700ตัวนะอย่างน้อยอูฐตัวหนึ่งก็ต้อง 2-3 คนติดตามคอยให้อาหารคอยอะไรต่างๆคอยดูแล อูฐ700ตัวขนสินค้าบนหลังอูฐมาจำนวนมหาศาลถึง700ตัวพอมาถึงเมืองมะดีนะห์เนี่ยเสียงกระหึ่มไปหมดเลย นะเสียงกระหึ่มไปหมดเลย ท่านหญิงไอชารอฎิยัลลอฮุอันฮาก็บอกว่า นี่มันเสียงอะไรกันในกระซิบมีคนไปบอกกับนางว่าเป็นกองคาราวานแห่งสินค้าของท่านอับดุลเราะห์มานบินอัลฟนำสินค้าจากประเทศซีเรียนี่นะนำเอามาค้าขายในเมืองมะดีนะห์และกับการค้าขายเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังของอับดุลเราะห์มานบินอัลฟเนี่ยเป็นยังไงท่านค้าขายไม่เอากำไรมาก ประชาชนก็ดีใจนะโอ้โหของท่านอับดุลเราะห์มานมาแล้วมันถูกด้วยแล้วมันก็ดีด้วย กระหึ่มเลยท่านหญิงไอชาก็บอกว่าซุบฮานัลลอฮ์ มหาบริสุทธิ์คนแด่อัลลอฮ์ฉัน นึกถึงคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับว่า ท่านอับดุลเราะห์มานเนี่ยจะเข้าสวรรค์ล่าช้า หมายความว่าร่ำรวยขนาดนี้นะภาระแห่งการถูกสอบสวนมันเยอะซอฮาบะห์ก็ต้องโดนแบบนี้แหละกฎเกณฑ์ของคนรวยทั้งหลาย ที่จะเข้าสวรรค์ล่าช้าเนี่ย กฎเกณฑ์มันอยู่ตรงนี้ด้วยซอฮาบะห์คนเนี่ยที่ชื่ออับดุลเราะห์มานบินเอาก็ถูกกฎเกณฑ์ตรงนี้ด้วยพี่น้องที่จะต้องถูกสอบสวนโดยละเอียดโอ้โหมากันกระหึ่มขนาดนี้มันใหญ่โตขนาดนี้เนี่ย แกก็พูด ได้ยินท่านรอซูลพูดทำนองว่า ท่านอับดุลเราะห์มานเข้าสวรรค์ล่าช้า เข้าเหมือนกันแต่เข้าล่าช้าพอเรื่องนี้ไปรู้ถึงหูท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟเท่านั้นแหละ ท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟด้วยการยอมจำนนต่อคำพูดของท่านนบีรีบรุดไปหาท่านหญิงไอชะ ไปบอกกับท่านหญิงไอชะว่ายาไอชะโอ้ภรรยาของท่านรอซูลโอ้แม่ของปวงผู้ศรัทธาทั้งหลาย ฉันขอบคุณเธออย่างมากที่ได้เตือนฉันให้รู้ถึงคำพูดของท่านนบี ดังนั้น ด้วยความมหึมาของสินค้าตรงนี้นะ กับสิ่งที่เธอเนี่ยเตือนให้ฉันนึกถึงคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถ้าอย่างนั้นฉันขอบริจาคสินค้าทั้งหมดบนอูฐ700ตัวนี้ฟีซาบีลิลลาห์ไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดเลยเนี่ย คนมะดีนะห์ทั้งหมดมาเอาไปคนยากคนจนมาเอาบริจาคไปสินค้าตรงนี้ฟรีฟรีฟรี อัลลอฮฺอักบัรพี่น้อง นี่คือความร่ำรวยที่อัลลอฮ์รักที่สุด แล้วหมดไหม ละอินชักกัรตุมละอาซีดันนะกุมกุรอานบัญญัติไว้ชัดเจนถ้ายิ่งขอบคุณข้ายิ่งเพิ่มยิ่งเพิ่มยิ่งเพิ่ม ท่านหญิงไอชา ก็ขอบคุณ นะครับขอบคุณแล้วก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่ท่านอับดุลเราะห์มานบินอัลฟ พอท่านอับดุลเราะห์มานบินอัลฟนี่นะช่วงนั้นขอเล่าย้อนหลังไปอีกนิดนึงอพยพจากนครมักกะมาสู่นครมะดีนะห์นะพี่น้อง รู้ไหมคนคนนี้นะถูกห้ามไม่ให้เอาทรัพย์สินใดๆแม้แต่น้อย ออกจากมักกะ เพราะ ศัตรูที่อยู่ที่มักกะบอกว่าเอ็งมาร่ำรวยที่มักกะมาค้าขายกับคนที่อยู่ในมักกะทรัพย์สินทั้งหมดความกำไรต่างๆทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะเป็นของมักกะเอ็งจะอพยพออกไป เอ็งจะออกจากมักกะไปอพยพไปเลยแต่ไปแต่ตัวนะ ทรัพย์สินห้ามเอาไปแม้แต่ชิ้นเดียวถ้าเอาเองเอาไปนะฆ่า โดนฆ่าโดนสังหารง่ายๆเลย อับดุลเราะห์มานบินอัลฟยอมนะมาแต่ตัวมาจากมักกะเนี่ยมาแต่ตัวไม่มีอะไรติดตัวมาเลยติดตัวมาเลย พอมาถึงมะดีนะห์พี่น้องท่านนบีก็สั่งให้ จับคู่นบีจับคู่นบีก็จับคู่ท่านอับดุลเราะห์มานบินอัลฟกับท่านซะอิบนุรอเบียเพราะซะอิบนุรอเบียเนี่ยนะเป็นพ่อค้าใหญ่ที่มะดีนะห์นี่อับดุลเราะห์มานเป็นพ่อค้าใหญ่ที่มักกะจับทั้งสองนี่มาคู่กันมาเป็นเพื่อนกันมาเป็นผู้ช่วยเหลือต่อกันและกันท่านซะอิบนุรอเบียบอกว่าโอ้ อับดุลเราะห์มานฉันได้ยินมาว่าท่านเนี่ยมีสูตรมีกฎเกณฑ์ว่าทรัพย์ทั้งหมดแบ่งครึ่งใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นฉันขอแบ่งครึ่งทรัพย์สินของฉันที่มีทั้งหมดฉันขอแบ่งครึ่งให้ท่านเอาไปค้าขายฉันมีภรรยาอยู่สองคนไปเลือกดูเลยเอาคนไหนฉันจะหย่าและให้แต่งงานกับท่าน ท่านอับดุลเราะห์มานบินอัลฟอัลลอฮ์ขอบคุณมากๆเลยแต่ฉันไม่เอาฉันมามือเปล่าก็จริงแต่อัลลอฮ์ให้สติปัญญาในเรื่องของการค้าขายกับฉันดุลลานีอาลาซูก ชี้หน่อยที่ว่าตลาดอยู่ตรงไหนชี้ให้รู้หน่อยตลาดอยู่ตรงไหนไม่ต้องให้อะไรฉันเลย ท่านซะอิบนุรอเบียก็เลยชี้ให้รู้ว่าตลาดของซูกบานีกอยนูเกาะ เป็นตลาดของพวกยิวเป็นของตระกูลบานีกอยนูเกาะนี่นะว่ามีการค้าขายมีคนเยอะที่นั่นอาจชี้ให้เห็น ท่านรอมานก็ แน่นอน เริ่มจากจุดเล็กๆน้อยๆเริ่มจากศูนย์เริ่มขายเนยแข็งเอาเนยเหลวที่เขาเอามาใส่แกงที่เอามาหุงข้าวเริ่มขายเริ่มอะไรต่างๆหลังจากนั้นก็แต่งงานตอนแรกด้วยกับอะไรนะทองเท่ากับเม็ดอินทผลัม อัลลอฮ์ให้ความจำเริญมากเพราะอะไรตั้งใจนะตั้งใจที่จะ ตั้งใจที่จะหารสองทรัพย์ที่ได้มาทั้งหมดนี่นะรายได้แบ่งครึ่ง ท่านมีรายได้ที่หลากหลายมากท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟค้าขายระหว่างดินแดนนี่คือกิจการของอับดุลเราะห์มานค้าขายต่างแดนคือค้าขายระหว่างประเทศนั่นแหละสมัยนั้นค้าขายอสังหาริมทรัพย์เลี้ยงอูฐทั้งหมดเนี่ย 1,000 ตัวมีม้าทั้งหมดเนี่ย 1,000 ตัวมีฝูงแกะเป็นหมื่นๆตัวแล้วก็ทำสวนอินทผลัมด้วยนะ สวนอินทผลัมของท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟเนี่ยนะอยู่ที่ยารอฟนี่ก็คือสถานที่ที่อยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัยอัลมะดีนะห์ในปัจจุบันเนี่ยที่มะดีนะห์นี่แหละ ซึ่งเป็นสวนที่ใหญ่โตมากๆในประวัติศาสตร์บอกว่าใช้อูฐที่จะขนน้ำทุกวันนะขนตลอดตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยนะใช้อูฐขนน้ำไปรดต้นอินทผลัมทั้งหมดเนี่ย50ตัวอัลลอฮ์พี่น้องสวนไม่ใช่สวนเล็กๆแล้วก็เป็นสวนที่ดีมีต้นไม้ที่มีต้นอินทผลัมที่มันดกอย่างมากเลยทีเดียว รวยขนาดนี้นะพี่น้องคนคนนี้ไม่ได้ทิ้งเลยไม่ได้ทิ้งการร่วมรบกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแม้แต่เพียงครั้งเดียวญิฮาดทั้งทรัพย์สินญิฮาดทั้งร่างกายเคียงข้างท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟันของท่านหักเพราะปกป้องท่านนบีในสงครามอูฮุดขาของท่านถูกดาบฟันจนกระทั่งพิการแล้วก็เดินกระเพกกระเพกกระเพกในสงครามอูฮุดตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา มีคนถามท่าน อับดุลเราะห์มานบินอาฟว่า รวยขนาดนี้นะท่านค้าขายอย่างไรเอามาถึงจุดนี้แล้วพี่น้องรวยให้อัลลอฮ์รัก ท่านบอกว่าหนึ่งฉันจะไม่ขายอะไรที่ไม่บอกตำหนิแก่ลูกค้าอะไรที่มีตำหนิฉันบอกชัดเจนเลยฉันขอกำไรนิดหน่อย และฉันจะไม่เอากำไรมากฉันจะเอากำไรน้อยในการค้าขาย ฉันไม่ดูถูกและใครให้กำไรฉันน้อยฉันเอา และก็ฉันก็ผ่อนปลนให้แก่คนซื้ออย่างมากมายฉันระหว่างค้าขายทุกครั้งขอบารักัตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอความจำเริญจากพระองค์และทรัพย์ที่ได้มาฉันแบ่งครึ่ง5ประการตรงนี้พี่น้องทำให้เป็นผู้ที่ร่ำรวยแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักมากที่สุด ก่อนจะตายพี่น้อง ท่านเขียนพินัยกรรมว่า ทั้งหมดในมอบเงิน จำนวนมากมายมหาศาลให้แก่ภรรยาบรรดาภรรยาของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอในประวัติศาสตร์บอกว่าหลังจากที่ ท่านนบีตายไปนะคนที่ดูแลค่าใช้จ่ายต่างๆของภรรยาของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งหมดนะเป็น10คนคือท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟท่านวะกัฟสวนอินทผลัมของท่านที่มีมูลค่าประมาณถึง 400,000 ดิรฮัม แล้วก็เอาเงินตรงนี้ให้แก่บรรดาภรรยาของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วท่านยังเขียนพินัยกรรมอีกว่าให้มอบเงินแก่คนที่ร่วมรบในสงครามบาดัรซึ่งตอนนั้นเหลืออีกเป็นร้อยๆคน ให้มอบคนเงินนะเงินให้แก่คนเหล่านั้นคนละ400 ดีนาร์เทียบเท่ากับเงินเทียบเท่ากับทองคำประมาณคนละ120 บาท หลังจากนั้นท่านเข้าสู่ การกลับคืนสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรัพย์สินของท่านเนี่ย ไม่ได้มีเหลืออยู่เลย ท่านเป็นคนรวยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักมากๆนี่คือเสี้ยวหนึ่งของประวัติศาสตร์ของคนรวยอย่างท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟรวยให้อัลลอฮฺรักต้องรวยอย่างนี้นะครับวะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์